สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับแม่องุ่นและน้องบิวตี้เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีแนวทางฮานอยนะคะ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ต้องขออภัยนะคะที่มาช้าไปหน่อยเนาะ เมื่อวานนี้เรียกได้ว่าหลุดหมดเลยนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้เลยนะคะ โดยฮานอยพิเศษนะคะ เด่นวิ่งรูดวันนี้สอง สี่ ห้านะคะ ชอบส่วนตัวก็สอง ห้าเหมือนเดิมนะ ยังตามอยู่และก็เก้าหนึ่งห้านะคะทุกคน วันนี้นะคะสำหรับฮานอยธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี เราจะใช้เป็นตารางเดียวนะคะ เราจะใช้เป็นตารางเดียวนะคะ ในการเป็นแนวทางในวันนี้ โดยวันนี้นะคะชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ ชุดเด่นวิ่งรูดวันนี้มีห้า เจ็ด หกนะคะ ห้า เจ็ด หก องุ่นชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะคะ เก้า ห้า ห้า เก้า เนาะวันนี้ แล้วก็หก เจ็ด เจ็ด หก นะคะ อันนี้คือชอบส่วนตัวนะคะ ใครที่ชอบนอกเหนือจากองุ่นก็สามารถเลือก แล้วก็จับคู่ในตารางเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ระวังเลขกำลังวันด้วยนะคะ ทุกคน เลขกำลังวันเนี่ยเขาจะชอบมาแล้วก็จับคู่กันเองก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ